อ่ะมากันต่อที่ข่าวนี้เลยดีกว่าค่ะกระทรวงวัฒนธรรมนะคะเขาได้มีการจับมือภาคีเครือข่ายนะคะจับมือกับภาคีเครือข่ายนะคะจัดอาสาฬหบูชาและเข้าพรรษานะคะหกเจ็ดทั่วประเทศนะคะส่งเสริมพุทธศาสนิกชนค่ะร่วมกิจกรรมทางศาสนาและสืบสานวัฒนธรรมและประเพณีอันดีงามนะคะเนื่องในเทศกาลวันอาสาฬหบูชาและเข้าพรรษา
เออ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะซึ่งงานเนี่ยจัดในระหว่างวันที่ สิบห้า นะคะถึง ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเป็นการส่งเสริมให้พุทธศาสนิกชนนะคะได้น้อมระลึกถึงคุณของพระรัตนตรัยนะคะด้วยการร่วมกิจกรรมทางพุทธศาสนาบำเพ็ญศาสนกิจรักษาศีลลดละเลิกอบายมุขนะคะสืบทอดพระพุทธศาสนาสืบสานวัฒนธรรมและประเพณีอันดีงามของไทยค่ะโดยในส่วนกลางนะคะร่วมกับพระสงฆ์กรุงเทพมหานครหน่วยงานภายในกระทรวงวัฒนธรรมองค์กรภายองค์กรเครือข่ายทางศาสนาภาคเอกชนนะคะและ สถานศึกษาจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์หล่อเทียนพรรษาพิธีปล่อยขบวนรถเทียนพรรษานะคะซึ่งจัดงานเนี่ยในวันพุธที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมเวลา แปดนาฬิกาณกระทรวงวัฒนธรรมเขตห้วยขวางกรุงเทพมหานครนะคะและก็จะมีพิธีถวายเทียนพรรษานะคะณพระอารามหลวงในเขตกรุงเทพมหานครซึ่งมีทั้งหมดเนี่ยสิบห้า
ครับ
วัดด้วยกันนะคะประกอบไปด้วยวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามนะคะแล้วก็
อืม พระไตรมิตรเออมี
วัดไตรมิตรวิทยารามวัดปทุมวนารามวัดประยุรวงศาวาสวัดสุทัศน์เทพวรารามนะคะวัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกวัดปากน้ำวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์วัดสะเกตวัดบวรนิเวศวิหารวัดเทวราชกุญชรค่ะวัดอรุณราชวรารามวัดหงส์รัตนารามวัดชนะสงครามและวัดราชาธิวาสวิหารนะคะคุณผู้ชมค่ะถ้าเกิดว่าอยู่ใกล้วัดไหนก็ไปวัดนั้นได้เลยนะคะสามารถไปร่วมบุญกันได้ค่ะ
ครับ อืม ครับ เออเนาะ ใช่ๆ เพราะว่าสัปดาห์หน้าแล้วเนาะ
ค่ะ
ทั้งวันเสาร์และวันอาทิตย์เลย วันอาสาฬหบูชา แล้วก็ต่อด้วยวันเข้าพรรษานะครับ